อยากจะบ้าตาย ในเวลาที่เรากำลังเครียดๆนะคะกำลังเรื่องแบบว่าว้าวุ่นมากๆซีเรียสกับงาน ก็ยังมีเรื่องที่ต้องให้เราเนี่ยขำอยู่ดีๆมีโทรศัพท์เข้ามาหนึ่งสาย แล้วก็ถามว่า ผมมีจดหมายจากสำนักงานที่ดินมา ให้ผมไปชี้เขต ผมก็ไม่รู้ว่าที่ดินของผมอยู่ตรงไหน <laughs> เจ้าของที่ดินคะไม่รู้ว่าที่ดินอยู่ตรงไหน แล้วก็ถามรายละเอียดโอว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงโอก็เลยบอกโอเคโอนึกได้แล้วโอมีรังวัดที่ดินอยู่ที่บางอ้อ ผมมีที่ดินเยอะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน คุณช่วยอธิบายทางให้หน่อยได้ไหม แล้วก็อธิบายทางว่าที่ดินแปลงที่เรารังวัดนะอยู่ตรงนี้ ที่ดินของคุณพี่นะอาจจะอยู่ติดข้างเคียงกัน แล้วของผมมันแปลงไหน <laughs> ของผมนะแปลงไหนแล้วโอจะตอบได้ไหมคะโอจะรู้ไหมว่าของพี่เขาคือแปลงไหน เนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องที่คือแบบว่ามีความน่ารักของ เจ้าของทรัพย์ที่เขาแบบมีที่ดินเยอะมากๆแล้วเขาก็ถามอีกว่าคุณน่ะเป็นใคร ก็อธิบายให้ฟังอีกค่ะอ๋อโอคือเป็นนายหน้านะคะซื้อขายที่ดินให้กับลูกค้าเจ้าของทรัพย์ต่างๆทั่วประเทศค่ะและเป็นนักรีวิวขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศโอ้คุณเป็นเจ้าของเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่นายหน้าโอ้แล้วอย่างนี้คุณเป็นผู้จัดการเหรออ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะโอ้เป็นผู้จัดการกรรมการบริษัทนะคะเป็นเจ้าของบริษัทเองค่ะเป็นนักรีวิวเองนะคะโอเป็นนักขายค่ะโอเป็นนายหน้าค่ะอธิบายยาวมากจนกว่าจะวางสายและกว่าจะวางสายนี้เล่นเอาโอคุยแบบว่า คืออยากจะขำก็ขำนะเจ้าของเขาไม่รู้เขาจำไม่ได้เพราะว่าเขามีที่ดินเยอะมากๆโอเข้าใจแล้วเดี๋ยวในวันรังวัดนะโอคงต้องเจอคุณลุงท่านนี้แน่นอนนะคะเขาเป็นใครยังไงเดี๋ยวทุกคนโอจะมาอัปเดตให้ฟังเจ้าของท่านนี้ที่เขามาถามว่าที่ดินของผมอยู่ตรงไหนล่ะแล้วมันแปลงไหนล่ะแล้วโอจะรู้ไหมล่ะคะ